สวัสดีครับ พบกับ Raida Toys Collector อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะมา พบกับตัว Sodo Kamen Rider Geats ชุดที่ ห้า นะครับ ซึ่ง เป็นชุดที่ได้รับผลกระทบจากการเลื่อนจำหน่ายนะครับ มานานมากแล้วก็เพิ่งได้ออก แล้วตอนออกเนี่ยก็มีการพลิกโผอะไรบางอย่างที่ทำให้หลายคนที่เกี่ยวสะสมเนี่ยเครียดกันไปนะครับ ก็คือว่า เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่า คือ ตัวโซโดเนี่ยเขาจะออก ควบคู่ไปกับหนังที่ฉายอยู่นะครับ ซึ่งในตอนที่ ชุดนี้วางขายเนี่ยเป็นตอนที่ชุดร่าง Twin Command เนี่ยกำลังฮิตพอดี ทุกคนก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันต้อง ใน inner หนึ่งเนี่ยเขาจะมี สิบสี่ กล่องใช่ไหมก็จะมีตัวซ้ำหนึ่งตัว ซึ่งทุกคนก็คิดว่ามันต้องเป็น Twin Command แน่นอนเลย แต่กลับกลายเป็นว่าตัวซ้ำเนี่ยกลับกลายเป็น Seeker หรือ Geats แทนนะครับอย่างใดอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นผลมาจากการที่ Movie Battle Royale เนี่ยฉายในช่วงนั้น เอ้ย ออกวางขายแผ่น ดี วี ดี และ Blu-ray ในช่วงนั้นพอดีนะครับ ก็เลยทำให้คนเซ็งกันจัดแล้วก็แบบเหลือเต็มเลยนะครับสำหรับตัวสองตัวนี้ ที่ญี่ปุ่นนะ แต่ของที่ไทยก็ไม่ค่อยเหลือแล้ว <laughs> เพราะว่ากีทฮอตมากนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเดิมก็ไอชุดนี้เนี่ยจะมีตัวจาก Revice มาด้วย เดี๋ยวผมขอเก็บไปก่อน เดี๋ยว Revice เนี่ยเดี๋ยวไว้ใกล้ครบแล้วเล่นทีเดียว นะครับ ก็เดี๋ยวจะ Review สี่ตัวนี้ ซึ่งตัว Sodo Geats เนี่ยก็ได้รับปัญหาเหมือนกันจาก จากการที่มีทีมงานที่เป็นผู้พัฒนาของ Sodo Geats เนี่ย เขาลาออกนะครับ ก็ทำให้ชุดนี้เลื่อนมาจำหน่ายและชุดหกเนี่ย ชุดหก เจ็ด แปดอะไรเงี้ยก็หายไปเลยนะครับ ก็จะมากับในชุดหกซึ่งน่าจะเป็นชุดล่างสุดยอดเลยนะครับ ส่วนของคนที่มาทำแทนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ทำ product ของ Sodo Chronicle เข้ามาทำแทนนะครับ ซึ่งคนที่เคยทำ Sodo Chronicle เนี่ยก็เขาก็ทำเอ่อ ทำตัวโซโดมาก่อนในรุ่นแรกๆ รุ่น X รุ่น จี โอ อะไรเงี้ยเป็นคนที่ทำโซโดได้เจ๋งมากๆนะครับ อย่างเห็นที่เราเห็น Sodo Chronicle กันไปว่ามันแบบมันมีมือเยอะจุดขยับมันแบบมีเอวมีอะไรอย่างเงี้ยคือการพัฒนา ก็คือซีรีส์หลักซีรีส์ถัดไปอ่ะได้คนเก่ากลับมาผมก็ค่อนข้างจะดีใจมากนะครับ เพราะว่ามันจะ ต้องพัฒนา ไปในทางที่ดีแน่นอน อันนี้ก็เริ่มแกะละเอาของกีสก่อนนะครับ อันนี้เป็นร่างที่ เป็นร่างรองนะ แต่มาออกในชุดหลักก็จะแบบว่า เซ็งๆหน่อย อันนี้อุปกรณ์ก็จะมี ตัวดาบแล้วก็ อาวุธอื่นๆนะครับ แล้วก็เป็นบูสต์ด้วย อันนี้ อันเดี๋ยวผมมา เดี๋ยวค่อยประกอบอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวแกะเอาไม้ครบกัน อันนี้เป็นส่วนของ เมื่อกี้ใช่ body ไหม อ๋อ body อยู่นี่ โอเค อันนี้เป็นส่วนหัวนะครับ ได้น้อยมากในกล่องนี้ อันนี้เป็นสติกเกอร์นะครับ สติกเกอร์เนี่ยก็ได้ยินว่าจะกลับมาในซีรีส์อีกครั้งหนึ่งก็เดี๋ยวมารอดูกันว่าเฮ้ยแต่กล่องนี้มันได้น้อยไปไหมเนี่ย มันมันแค่ตัวเลยจริงๆนะเนี่ย ไม่มีเขาไม่มีอะไรเลย อ่าของส่วนใหญ่มาอยู่ตรงนี้นะครับ และกล่องนี้อันนี้กล่องที่มีประเด็นคือ Twin Command เนี่ย เราให้มันน้อยแล้วมันต้องใช้เยอะนะต้องใช้สองสามกล่องเลยแหละถ้าจะเล่นแบบหนุกๆเนี่ย ก็จะมีบัฟฟ้าใช้ด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม บัฟฟ้าไทคูนกีดใช้กันสามคน แต่กลับออกมาครับให้มาในชุดให้มากล่องเดียว คนก็เลยตามหากันที่ญี่ปุ่นก็แพงครับที่ไทยนี่คือหาไม่ได้เลยด้วยซ้ำ ชึบ อันนี้ให้มาสองกล่องโอ้หน้ากากเป็นชิ้นใสเดี๋ยวผมไปประกอบไปเดี๋ยวเอาให้ดูทีนึงเดี๋ยว นี่ ให้ของเยอะให้ของเยอะ และก็แกล ชึบ อ่าไอ้สวยอ่ะอันนี้เราสีตาให้ด้วยเดี๋ยวผมไป อันนี้ให้ดูทีหนึ่ง ซึ่งผลกระทบเนี่ยอาจทำให้โซโดกีดเนี่ยออกไม่ครบทั้งซีรีส์ก็ได้นะครับที่เขามีการลาออกมีอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าร่างบางร่างก็ถูกย้ายไปพีบันไดบางร่างก็หายไปเลย เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันนะครับก็เดี๋ยวผมไปประกอบไปเดี๋ยวกลับมาให้ดูทีนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ผมว่าไปประกอบทั้งสี่ตัวเรียบร้อยแล้วนะครับก็ อันนี้เดี๋ยวมา โฟกัสกันทีละตัวดีกว่า นะครับ อันนี้มาที่ตัว Geats Power Builder Boost Form นะครับ ก็อันนี้จะเป็น Buckle เนี่ยจะเป็น Power Builder กับ Boost เลยนะครับถ้าในเรื่องในเรื่องไหนจะใช้ Power Builder เปล่าๆเยอะกว่า อันนี้ก็จะมีอาวุธเป็นดาบอันใหญ่อันนี้มาให้นะครับดาบที่ย้อมมาจาก เอ่อรถไฟของโทคิวนะครับ แต่ก็เอามาทำใหม่แล้วเพราะว่าโมเดลมินิพามันไม่ใช่อย่างนี้โมเดลมินิพามันจะมีลูกเล่นก็คือเขาทำแบบใหม่แหละ ด้านหลังก็จะกลวงหน่อยนะครับ แต่เรื่องการลงสีของตัวนี้ทำมาดีก็ดูแล้วก็ยังเป็นกีสอยู่นะครับไม่ไม่น่าเกลียดจนเกินไป มือเปลี่ยนก็มีมาให้แค่มือแบนะครับ ส่วนของเกาะอกเนี่ยไม่สามารถถอดไอ้ power arm อันนี้ออกมาได้นะครับเป็น เป็นเกราะแบบติดอย่างนี้เลยส่วนบูทเนี่ยก็เหมือนกับของเดิมเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีอะไรมาก เรื่องนี้อ่ะต่อมา Kamen Rider Seeker นะครับ ตัว บอสใน Movie Battle Royale ตัวนี้เนี่ยก็ท่อนบนเนี่ยจะเหมือน เอ๊ะ ผมประกอบถูกหรือเปล่านะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ใช่ประกอบผิดแล้วนะแต่แก้ใหม่แก้ใหม่ ก็คืออะไรมันอยู่ผิดข้าง นั่นเอง อันนี้เนี่ยข้อเสียของโซโดกีทเนี่ยคือเขาจะทำไหล่เป็นแบบว่า ไหล่เป็นไม่ให้ชิ้นเดียวมันสองชิ้นแล้วพอสองชิ้นแล้วมันใช้ข้อต่อตรงกลางเนี่ย มันเป็นปัญหาแบบ เก่าๆของตัว พาโมที่เขาเลิกใช้กันคือมันจะทำให้มันถ่างง่ายพอถ่างง่ายแล้วเดือยมันก็อายุน้อยเดือยอายุสั้นแบบ เล่นแป๊บเดียวก็พังแล้ว ก็แบบจะไหลหลวมไหลหลุดง่ายอะไรเงี้ยเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับ ซึ่งตัวมินิพาเนี่ยหลังๆเขาก็เลยใช้เป็นแบบว่า เป็น part joint ที่เป็นแยกออกมาเป็นชิ้นเดียว แล้วค่อยประกบลงไปแต่ว่าอันเนี้ยมันย้อนกลับไป ผมก็เลยเฝ้ารอตัวทีมงานคนใหม่ที่จะเข้ามาทำโซโดนะครับคิดว่าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้เหมือนกัน อ่าอันนี้นะผมประกอบถูกแล้วตอนนี้ ตัวนี้เนี่ยด้านบนก็เป็น power builder คล้ายๆกับของกีดนะครับไม่เหมือนสักทีเดียวดูตรงปากปากเราจะเห็น นี่ครับมันจะ มีอันนี้อยู่นี่นี่ คือปากอันเนี้ยมันจะแบบเป็นเงี้ยงประกบเข้ามาแต่ของกีดเนี่ยมันจะ ฉีกแยกออกไปนะครับจะไม่เหมือนกัน ต่างกันตรงนี้นะครับ ส่วนของหัวเนี่ยหัวเขาทำมาให้เป็น part part แบบนิ่มนะครับเขาเนี่ยจะไม่หัก ก็งอได้จริงๆเขาหักมันก็ไม่เป็นไรมันหนาค่ะนี้ไม่น่าหักง่ายๆอยู่แล้วพลาสติกมินิพามันหนาอยู่แล้วนะครับ ให้มาเป็นวัสดุนี้ก็ทำสีกันยากนิดนึงนะครับ และก็ด้านล่างเนี่ยจะเป็นแบบ part equipment นี่ตามเข็มขัดนี่เขาจะเป็นแบบว่า เป็น buckle สามชิ้นอันเล็กนะครับที่เอามาเสียบได้ ก็ไอ้ part buckle เนี้ยก็จะเป็นสีๆแบบว่า อันไหนที่ใช้เนี่ยจะถูกเลื่อนจากด้านหลังไว้ด้านข้าง เขาก็จะให้สติกเกอร์มา แบบนี้นะครับ เป็นสติกเกอร์แบบว่า ห่อเลย ซึ่งพอห่อเลยอย่างเงี้ยผมก็เกิดคำถามว่า แล้วจะทำชิ้นใสมาทำไมวะ เนี่ยเป็นชิ้นใสแบบสวยเลยอะแต่ว่า มันไม่ได้ใช้หรอกมันเป็น มันไม่ใช่ชิ้นใสอะ <laughs> มันเป็นชิ้นทึบก็ได้อะอันเนี้ยทำเป็นชิ้นใสมาทำไมเนี่ยก็คือไม่เข้าใจนะครับ คือมันสวยอะแล้วพอเราไม่ต้องไปต้องไปติดสติกเกอร์ทับอะมันก็เสียดายอะเนาะมันก็ อุตส่าห์มาสวยๆอย่างนี้แล้ว ส่วนของชิ้นสีเหลืองทั้งหมดนี่นะครับเป็นชิ้นสีเหลืองที่ เป็นชิ้นแบบทำสีมานะครับก็จะมีบางจุดที่สีไม่ทั่วถึงเหมือนกัน อันนี้แต่ก็เข้าใจได้เป็น แคนดี้ทอย ก็สีก็จะไม่ค่อยดีนิดนึงนะครับ จะไปเน้นสติกเกอร์เน้นอะไรพวกนี้ นะประมาณนี้ครับสำหรับตัวซีเกอร์ ต่อมา ร่าง Twin Command อันนี้ผมประกอบเป็นแบบเจ็ดนะครับ คือเขาให้ part เรามาให้เราสามารถ เลือกประกอบได้นะครับ ว่าอยากประกอบเป็นอะไร ก็คือ อยากประกอบเป็นอะไรก็ใส่อันนั้น แล้วก็ติดสติกเกอร์อันนั้นนะครับ ก็จะมี part เปลี่ยนเป็น อันนี้เป็น ปีกกับตัว เรียกว่าอะไรวะ ตัว cannon นะครับ ขนาด ขนาดมันจะต่างกันอยู่ เขาเลยให้ part เปลี่ยนมานะครับ อันนี้ผมใส่เป็นกีสถือตัว ดาบนี่ <coughs> รูปร่างของมันเนี่ยก็จะเป็นแบบ ดูหุ่นยนต์หุ่นยนต์หน่อย อันนี้ผมประกอบไว้เป็นแบบเจ็ตนะครับ ด้านหลังเนี่ยเขาก็จะมีจุดเสียบ part นี่ อันนี้นะครับจะเสียบได้สองจุดคือ นี่มันจะมีเดือยสองแบบนะครับ จะติดที่ขาก็ได้อย่างนี้ หรือว่าจะติดที่ก้นก็ได้นะครับ ถ้าติดที่ขาเนี่ยก็จะขยับได้มากขึ้นหน่อย ก็จะมี part แยกเป็นส่วนเกาะอกที่ ที่ขาด้านข้างตรงนี้นะครับ ซึ่งน่าแยกออกมาด้วยเหตุผลทางการผลิตแหละ เพราะว่ามันก็ไม่ได้แยกชิ้นสีอะไรมากมายนะครับ ส่วนของหน้ากากนี้ อันนี้ดีเลยคือเป็นชิ้นใสนะครับ มองเห็นด้านในที่สีส้ม สามารถถอดออกได้นะครับ แล้วก็ เขาอันนี้ของไทคูนมาด้วย ก็สามารถใส่ของไทคูนเข้าไปแทนได้ นี่นะครับ แต่ว่าไม่มีของบัฟฟ้ามาให้นะ ของบัฟฟ้า น่าจะต้องไปรอลุ้นกันในพีบันไดเลยแหละผมว่า เพราะว่าปีนี้มัน มีปัญหาการผลิตทำให้แบบไม่ทันอยู่ ส่วนเรื่องของการเปลี่ยนเนี่ย ผมเปลี่ยนให้ดูแล้วกัน นี่ แล้วก็ดึง ไอพ่นออก ดึงปีกออก อุ้ยหลุด โอ้เอาไม่ออก อึ๊ส โอเคหลุดแล้ว ฮะแล้วก็ เสียบไอพ่น ไม่เสียบไอพ่นสิ เสียบปืนใหญ่ โอเค ติดแล้วหนึ่งข้าง และอีกหนึ่งข้าง ต่อมาส่วน part ด้านล่างก็จะเสียบ ปีกนะครับ ปีกนี้ก็เป็น part นิ่ม แต่หนา แล้วทำไมถึงเป็นสีส้มผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน มันมี <coughs> พลาสติกอะไรที่เป็นสีส้มในชุดนี้งั้นเหรอ เรียบร้อยครับผมสำหรับ อันนี้เป็น Cannon Mode นี่นะครับ ซึ่งซึ่งซึ่ง หัวเนี่ยเราสามารถ เอาไปเล่นกับ ชุดเก่าได้ โอ้ อย่างอันนี้ก็สามารถเป็น ไทคูนทวินคอมมานได้แต่ว่าเขายังไม่ให้บัคเคิลมานะก็อยู่อย่างนี้ไปก่อนเดี๋ยวรอ บัคเคิลในชุดหน้าๆนะครับ และตัวสุดท้ายก็คือ แกล ซึ่งเดี๋ยวได้ย้อมเป็น แกลทูและเกเซอร์ แน่ๆแต่ผมว่าอันอาจจะมาพีบันไดก็ได้นะ สองร่างนั้น ตัวนี้เนี่ยพลาสติกบางส่วนจะเป็นสี สีเทานะครับอย่างเกาะไหล่เนี่ย พลาสติกด้านในจริงๆแล้วเป็นสีเทาแต่ว่าเขาพ่นเป็น black flat มาให้ ก็จะค่อนข้างสวยอยู่และเป็นสีเดียวกับหัวเนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นเพราะว่ามันผลิตพร้อมกับทวินคอมมานนะครับสีมันก็เลยไม่ใช่สีดำเลยใช้สี สีเทาแทน บางชิ้นนะครับ อันนี้เนี่ย detail ในตัวเนี่ยค่อนข้างสวยแต่สีมันวาวไปหน่อยเนาะเดี๋ยว น่าจะเห็น detail ไม่ชัดแต่ว่า detail ตัวนี้คมมาก แล้วก็สวยมากด้านหลังที่ไหล่เนี่ยก็มี เง่งเง่งปริศนาเหมือนเดิมนะครับต้องไปตัดออกกัน ตัวนี้แต่ว่ามันตัวที่เท่นะแต่ว่าเหมือนจะไม่ได้รับความนิยมเท่าไหร่ ในหมู่ของเล่นเพราะชุดนี้มัน ทวินคอมมานด์มาแรงจริงๆนะครับ ก็วันนี้รีวิวสั้นๆเพียงประมาณนี้ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมทำสีมาโชว์ให้ดูกันอีกทีนึงครับว่ามัน จะออกเป็นยังไงนะครับวันนี้ก็ รีวิวสั้นๆเพียง ประมาณนี้ครับผมขอบคุณที่รับชมกันนะครับสวัสดีครับ